สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มฟิวนะคะ ก็จะมาทำอาหารกันนะคะ เป็นเมนู
ไข่กระทะค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องมีไข่ก่อนใช่ไหมน้องฟิว
ใช่ค่ะ ไข่ไก่สามฟอง
ใช่ค่ะ เพื่อนๆสามารถใส่ 1 2 3 แล้วแต่เพื่อนได้เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเป็นเนยจืด
เนยจืดค่ะ
นี่ค่ะเนยจืด นี่
ไส้กรอก แล้วก็หมูยอแฮม
ไม่ใช่แฮมน้องฟิวเป็นเบคอน
เบคอน
แล้วก็จะมีเป็นหมูสับนะคะ
ค่ะ แล้วก็ซอส
ซอสปรุงรส
พริกไทย
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้สำหรับฟิล์มฟิวนะคะ คือชีสค่ะ
ค่ะ
ฟิล์มฟิวเขาชอบกินชีสนะคะ
ชีส
ก็เลยจะเอามาโรยหน้าของไข่กระทะค่ะ
ค่ะ เจลย
ใช่
ู
มันน่าทานมาก
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาทำกันเลยค่ะ
ค่ะ อย่างแรกหนูรู้เลย ต้องขาดน้ำมันค่ะพี่ฟิล์มขาดน้ำมัน
อ้าว เราไม่ต้องใช้น้ำมันก็ได้นะฟิว เราใช้แค่เนยจืดนะคะ แทนน้ำมันได้เพราะเขาโดนความร้อนใช่ไหมมันก็จะละลายแล้วก็จะมันๆนะคะ
ละลาย
เนี่ยแทนน้ำมันได้ค่ะ
อ๋อ
นี่ ลดความอ้วนได้นิดนึง
<laughs>
เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ
ค่ะ
ขั้นแรกฟิล์มต้องเอาไส้กรอกหมูยอเบคอนนะคะไปผัดให้เขาแบบสุกขึ้นมานิดนึงก่อน
ค่ะ
ฟิล์มนะคะก็จะผัดไส้กรอกหมูยอเบคอนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะให้น้องฟิวปรุงรสตัวหมูสับค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวฟิล์มขอตั้งเตาให้เขาร้อนก่อน
แล้วก็คนเลยค่ะ คนคน
น้องฟิวทำไปก่อนนะ
คนหมูสับให้เข้ากัน
อ๋อ
ได้แล้ว แล้วก็คนไปเรื่อยๆ
เริ่มร้อนเริ่มร้อน เห็นไหมเขาเริ่มละลายมันก็จะเหมือนน้ำมันนะคะ เห็นไหม
ค่ะ
นี่ค่ะเขา
ก็จะเหมือนแบบทำขนม เดี๋ยวน้องฟิวนะคะ ก็จะคนให้เข้ากันกันค่ะ แล้วค่อยใส่พริกไทยนะคะ
ตอนนี้ของฟิล์มก็ละลายหมดแล้วนะคะ
โอ้โหโล่ง
เดี๋ยวเราจะมาใส่เบคอนกันค่ะ
เบคอน
เบคอน ใส่ตามที่ต้องการ
เบคอน
สงสัยจะกินกันเยอะนะคะ
<laughs> พี่ฟิล์มใส่ให้หมดเลย น่าจะ
ใส่หมดเลยใช่ไหม
ค่ะ
อันสุดท้าย
ตอนนี้นะคะน้องฟิวก็คนหมูให้เข้ากันแล้วค่ะ ต่อไปก็ใส่พริกไทย
ฟิล์มนะคะ ก็จะคนให้เข้ากันค่ะจนกว่าเขาจะสุกนะคะ
ค่ะ
ที่จริงหมูยอกับไส้กรอกนะคะ เขาสุกอยู่แล้วแต่ว่าเราจะผัดให้มันร้อนๆนะคะ
ค่ะ
ฟิล์มจะรอให้เบคอนเหลืองกว่านี้นิดนึงนะคะ
โหหอมมาก
หอมของพี่สิน้องฟิว
หอมพริกไทย หอมพี่ฟินได้กลิ่นไส้กรอก
เบคอนเบคอนจ๋า
เบคอนด้วย
ของฟิล์มนะคะ ก็สุกแล้วนะ แล้วมันก็เริ่มเหลืองมากแล้วนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวฟิล์มจะปิดเตาค่ะ
หอม ค่ะ หอม
ปิดเตา เทเข้าจาน
โอ้โห แค่นี้ถ้าผัดกับข้าวนี่ ได้เลยนะพี่ฟิล์ม
แน่นอนค่ะ น้องฟิวใส่หมูสับมาเลยค่ะ
ค่ะ วู หมดแล้วแล้วก็
เดี๋ยวฟิล์มนะคะจะผัดให้เขาสุกค่ะ
ค่ะพี่ฟิล์มทำเป็นชิ้นเล็กๆด้วยนะ
ทำเป็นชิ้นเล็กๆด้วยเหรอ
ค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะอยากให้พี่ฟิล์มกับน้องฟิล์มนะคะทำอะไรก็เมนไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวถ้าฟิล์มทำได้นะเดี๋ยวฟิล์มก็จะทำให้เพื่อนดูค่ะ
ค่ะ
ให้หมูมันดิ้นได้ด้วยน้องฟิล์ม
กระเด้งกระเด้ง หมูยังไม่ตายค่ะพี่ฟิล์มนี่เมนูอะไรหรอ
หมูยังไม่ตาย ไข่กระทะค่ะ
ค่ะหมูยังไม่ตายค่ะพี่ฟิล์มกระเด้งได้เลยอุ๊ยอุ๊ย
ตอนนี้นะคะหมูสับก็สุกแล้วค่ะ
ค่ะ
กลิ่นก็หอมมากเลยนะคะ
ค่ะพี่ฟิล์มวางไว้ตรงนี้เลย
เดี๋ยวฟิล์มขอปิดเตา
ปิด
ปิดก่อนปิดก่อน
วางไว้ตรงนี้แล้วค่ะพี่ฟิล์ม ควันขึ้นค่ะควันขึ้น แค่นี้แบบถ้ามีข้าวนี่ แค่นี้ก็ทำได้นะคะ
เราจะมาทำอะไรต่อคะ
ถ้ารวมๆกันหอม ไข่
ไข่เราต้องใส่ถ้วยใหญ่ก่อนนะคะเราตอกไข่ใส่ถ้วยก่อนขั้นตอนต่อไปนะคะฟิวจะมาตอกไข่ค่ะน้องฟิวตอกไหมคะ
ค่ะ ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ
เดี๋ยวไข่กระเด็นอีก
เดี๋ยวฟิล์มตอกให้อุ้ย
ปัก ปักโอ้โหไข่เริ่มมาแล้วค่ะโอ้
นี่ค่ะ
วางค่ะวางแล้วหนูขอให้พี่ฟิล์มต่อ เป็นครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย
พี่ทำหลายรอบแล้ว
โอ้
โอ้ โอ
ไม่มีเป้ลือกค่ะ
ไม่มีเปลือก
ค่ะ
มีกระดาษชุบให้พี่ไหม ขั้นตอนต่อไปนะคะฟิล์มก็จะใส่เนยจืดก่อนค่ะอย่าเพิ่งจับไข่
ค่ะ ค่ะแล้วค่อยใส่ไข่
ใช่ค่ะก็ต้องเปิดเหมือนเดิม
ไข่สามใบไข่ได้สามใบ มันเปิดพัดลมเลยพี่ฟิล์ม
เนยละลาย
เอยละลาย
เดี๋ยวเราจะมาใส่ไข่ค่ะ
ใช่ใช่ ค่ะอะค่ะไข่
ค่อยๆเทนะคะเดี๋ยวไข่แดงแตก
ค่อยๆนะค่อยๆนะ โอ
โอ้้ ทำไมไข่ฟองนี้แตก
ไม่เป็นไรค่ะพี่ฟิล์ม
ไม่ เดี๋ยวเราจะรอให้ตัวไข่ขาวนะคะสุกกว่านี้นิดนึงค่ะ
รอค่ะ พี่ฟิล์มต่อไปใส่อะไร
อย่าเปิดไฟแรงเกินไปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวด้านล่างมันจะไหม้
ค่ะ พี่ฟิล์มต่อไปใส่อะไรเหรอคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งหน้าตาด้วยตัวหมูแล้วก็ไส้กรอกที่เราขัดไว้เมื่อกี้
ค่ะ ค่ะแล้วก็ผัก
ใส่ชีสก่อน
ชีส ใส่เลยไหม
ยัง
<laughs> จะได้หลับ
นี่นะคะเริ่มสุกแล้วสุกเฮ้ยน้องฟิวมันเริ่มสุกขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ
โหไข่ที่แตกพองใช่ไหม
ถ้าไข่ขาวสุกมากกว่านี้เดี๋ยวเราจะให้น้องฟิวนะคะใส่หมูแล้วก็ใส่ของตกแต่งพวกนี้เป็นหมูยอไส้กรอกเบคอนนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะแต่หนูต้องการเบคอนเยอะๆ
เริ่มสั่นแล้วน้องฟิวมันสั่น
แล้วก็ชีส
น้องฟิวค่อยๆใส่หมูกับตัวเบคอนของตกแต่งนะน้องฟิวตกแต่งไปเลย
หมูไว้ตรงไหนดีพี่ฟิล์ม
ระวังโดนขอบนะ
ตรงไหนดีตรงนี้ไหม
ก็ได้ โดนไข่แดงพี่
จริงเหรอ พี่ฟิล์มสนุกมากเลยนะ
ใช่น้องฟิวโรยเลยรอบๆไข่ขาวเลยก็ได้
เติมไข่แดง
ต่อไปนะคะเราก็จะมาใส่ชีสค่ะ
ชีส
ชีสเอาช้อนนั้นมาก็ได้มาตัก
ชีสวางตรงไหนดีพี่ฟิล์มตรงไหน
โรยให้รอบๆเลยค่ะเราจะได้กินแบบเยิ้มๆนะคะ
ค่ะแบบเยิ้มทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ เอา
เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยว
ตอนนี้นะคะเราก็โรยเครื่องปรุงเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะปิดฝาค่ะ
ค่ะ ปิดฝา
ปิดฝา
พี่ฟิล์มต่อไปเราทำอะไรต่อคะ
ก็รอให้เขาสุกน้องฟิวแล้วเราค่อยมาใส่ตัวต้นหอมนะคะแล้วก็ซอสค่ะเมนูนี้คือเมนูอะไรน้องฟิว
ค่ะ ไข่กระทะค่ะพี่ฟิล์ม
เพื่อนๆนะคะสามารถทำทานกันเองได้นะคะแต่ว่าต้องมีผู้ปกครองคอยดูอยู่ข้างๆนะคะ
ค่ะ ค่ะติ๊กตัก
เมนูนี้ก็ง่ายมากเลยใช่ไหมน้องฟิว
ใช่ค่ะง่ายสุดขีดเลย
ใช่แต่ว่าตอนนี้ฟิวขอรอให้ไข่กระทะสุกก่อนนะคะ
ค่ะติ๊ก
ตอนนี้นะคะไข่กระทะก็สุกแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมาเทใส่จานกันค่ะ
ค่ะ
อุ้ยดูชีสดูชีสนะ
ชิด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 เริ่มมาแล้วค่ะ
โอ้มันไหลมันไหล
สแตนด์มิดาโอ้โห
ทำไมเกินล่ะตอนนี้นะคะไข่กระทะของเราก็สุกแล้วค่ะแล้วเราก็เทเข้าจานแล้วใช่ไหมน้องฟิว
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาใส่
ตอนนี้ โรยผักค่ะ
ค่ะผัก
ไม่ต้องใส่เยอะนะ
เอาแค่นี้เดียว
นิดเดียว นี่ค่ะ
ดู
เดี๋ยวเราจะมาใส่ซอสกันพี่เขาใส่เนาะ
ค่ะค่ะ
ใส่ช้อนเดียวพอเดี๋ยวเค็ม
ต่อไปก็ใส่พริกไทย
เยอะไป
พอแล้ว โอ้ได้กลิ่น
อะไร
แล้วค่ะให้พี่พิมพ์เลยดีกว่าเดี๋ยวเยอะเกินเดี๋ยวเผ็ด
เผ็ดเหรอ
ดู
โอ้
พ่อค่ะ
ยน่าทาน
ชีส
โอ้ยกลิ่นหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆดูสิ ว้าวไข่กระทะนะคะก็น่าทานมากเลยใช่น้องฟิว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ด้านล่างก็ไม่ไหม้ด้วยนะเนี่ยสุกกำลังดีค่ะน่าทานมาก
ค่ะ มันไข่ดาว
นี่แล้วคือแบบเราใส่ชีสน้องฟิวพอเราเอาเข้าปากมันจะแบบฟินมาก
ยืดเหมือนพิซซ่า
อุ้ยนี่เราก็มีซอสมะเขือเทศเอาไว้แบบว่า ทานด้วยใช่ไหม
ค่ะก็เหมือนไข่
ขั้นตอนสุดท้ายนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยน้องฟิว
ค่ะ
พี่ต้องชิมก่อนค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ชีส
พี่ต้องขอแบบว่านี่พี่ขอตรงนี้โอ้ยมีหมูด้วยเอาหมดเลยทั้งจาน
ชีส โอ้โหพี่ฟิล์มเหลือให้หนูด้วย
นี่ค่ะตรงนี้ค่ะของฟิล์ม
ซอส
ขอหมูนิดนึงนะคะ
หมูนิดนึงค่ะไส้กรอก
แยง
ไม่มีเบคอน
ว้าวไข่ขาวไข่แดง เดี๋ยวมาชิมกันเลยค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ เหมือนแบบเป็นไข่ข้างในก็มีแบบเครื่องปรุง
ใช่อร่อยมากเลยนะคะมีชีสด้วย
ยืด
อร่อยมากเลยใช่ไหมฟิว
อร่อยตรงชีสนะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีมะเขือเทศมีหมูมีไส้กรอกด้วยนะคะอร่อยมากเลยค่ะ
พี่ฟิล์มหนูชอบมากเลยนะ
พี่ก็ชอบเหมือนกันน้องฟิว
ค่ะเป็นเมนูที่ง่ายมากเลยนะคะแล้วก็อร่อยมากค่ะ
ทำง่ายอร่อยใช่ไหม
คุ้มมากเลย
ใช่ค่ะสามารถทำเป็นอาหารมื้อเช้าได้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาชิมหมูกัน น้องฟิวปรุงอร่อยไหม
อร่อย
โอ้ เยอะ
ไข่ขาวเขาเด้ง
เด้งมาก
เด้งดึง
หมูที่น้องฟิวปรุงนะคะก็อร่อยค่ะ
บอกแล้วว่าอร่อย ปรุงแบบครบรสค่ะ
มีเบคอนไส้กรอกหมูยอ ต้องตรงนี้
หนูลองชิมเบคอนแล้ว
พี่ยังไม่ได้ชิมนะพี่หาเบคอนไม่เจอ
เบคอนตักยากใช่ไหม
ดูพี่เจอดิ
บอกเลยว่าเบคอนก็จะแบบนุ่มๆนุ่มบางๆ
หมูยออร่อยมากเมนูนี้นะคะก็เป็นเมนูที่ทำง่ายมากเลยค่ะแล้วก็มีประโยชน์มากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อร่อยด้วยค่ะมีโปรตีนด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็กดให้พี่ฟิล์มกับน้องเฟยด้วยนะคะ
เพื่อจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของฟิล์มฟิวค่ะ
ค่ะ
ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel แล้วพบใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
Happy Channel บ๊ายบาย